สวัสดีครับทุกคนครับ เครื่องตัดหญ้าใช้งานมานาน ปัญหาที่ต้องเจอแน่ๆสำหรับเครื่องตัดหญ้าที่เป็นถังน้ำมันบนเนี่ยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของคาร์บูเรเตอร์ที่มีปัญหาสารพัดเรื่องวันนี้มาด้วยเรื่องของอาการน้ำมันหนา น้ำมันหนาสังเกตจากอะไรนะครับ น้ำมันหนาก็คือหมายความว่าอัตราส่วนผสมของอากาศ กับน้ำมันเนี่ยมันไม่ balance กันก็คือน้ำมันลงเยอะหมายถึงว่าน้ำมันเข้าระบบมากเกินไป วิธีสังเกตก็คือให้ฟังจากเสียงเครื่องยนต์ เราจะสามารถเร่งเครื่องได้ เยอะๆ แต่เสียงจะไม่สดแล้วก็รอบจะไม่สุดนะครับ เสียงมันจะไม่แวดนะครับ คือโดยปกติเครื่องอันนี้เป็นเครื่อง 2 จังหวะ ถ้าเราอัตราส่วนในการผสมในคาร์บูเรเตอร์ที่ปกติเนี่ยเสียงมันจะ สมมติอาจใช้คำว่าปูดนะ <laughs> เร่งแล้วมันปูดปูดอย่างเงี้ยนะครับ เสียงใสๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือเสียงปกติ แต่ถ้า เร่งแล้วมีเสียงลูกคอผสมมาเป็นปรูดปรูดปรูดอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าน้ำมันหนา ส่วนถ้าอากาศเยอะมันจะเร่งไม่ขึ้นเร่งแล้ววอดครับเร่งแล้ววอดเครื่องก็ดับไปเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้อาการที่ผมเป็นอยู่เนี่ยก็คืออาการน้ำมันหนาน่าจะเกิดจากหนึ่งคือใช้งานนานๆใช้งานบ่อยๆแล้วเราก็ต้องทำการล้างคาบูบ่อยใช่ไหมครับพอล้างคาบูบ่อยเนี่ยมันมีโอกาสที่นมหนูเนี่ย จะใช้คำว่าอะไร มันเคริกมัน <laughs> รูของนมหนูมันเล็กมากนะครับแล้วเวลาล้างเราต้องแยงต้องเป่าอย่างเงี้ยใช้ลวดใช้อะไรถูอาจจะทำให้รูของนมหนูมีการขยายตัว สิ่งหนึ่งที่แก้ไขได้คือเปลี่ยนนมหนูใช้เบอร์เดิมเลยแล้วเปลี่ยนนมหนูหรือลอง ปรับระดับเข็มเร่งดูนะครับเข็มเร่งที่อยู่ตรงลูกเร่งเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนวันนี้เดี๋ยวพาทำกันแล้วมาดูว่าผลลัพธ์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ ลุย ก็เครื่องมืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือไขควงนี่แหละแต่วันนี้แนะนำนะผมใช้มาสรุตัวนี้นะครับ MSRCD 204 ตัวนี้ช่วยให้งานไวขึ้นก็คือเป็น ไขควงไร้สายแล้วก็ปรับ torque ได้ ทำให้งานขันเนี่ยไวขึ้นเยอะเลยนะครับยิ่งงานแบบเล็กๆคล่องตัวแบบนี้นะครับตอนขันออกก็ไม่ต้องปรับ torque อะไรนะครับใช้โหมดสว่านเลยขันออก นี่คือสิ่งที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี่คือลูกเร่งนะครับส่วนตัวนี้เป็นเข็มที่ใช้ในการกำหนดการจ่ายน้ำมันให้กับคาร์บูเรเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการปรับตัวนี้นะครับ แต่ไหนๆรื้อแล้วก็ล้างมันเลยเพราะดูดิฝุ่นเคลอะเลย <laughs> ทำความสะอาดไปซะ หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าตรงไหนคือนมหนูเนี่ยฮะไอ้ที่เป็นทองเหลืองทองเหลืองเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่ อันนี้หนึ่งอันนะ จริงๆแล้ว แต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไป แต่ก็จะเป็นลักษณะมักจะเป็นทองเหลืองแบบนี้ แล้วก็จะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ เวลาล้างเนี่ยบางทีผมก็ใช้ ลวดบ้างสายไฟบ้างแหย่เข้าไปเนี่ยมันทำให้รูที่ปล่อยน้ำมันผ่านจากด้านล่างคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ มันอาจจะมีการขยายตัวนั่นเอง ก็มี2อย่างอย่างที่บอกว่าเปลี่ยนตัวนี้ หรือไม่ก็เดี๋ยวลองตั้งเข็มตัวนี้กัน ล้างก่อนตอนนี้ ในการล้างคาร์บูเรเตอร์เนี่ยสำคัญมากคือต้องมีลมเป่านะครับ เพราะว่าไอ้รูเล็กๆพวกนี้บางทีอุดตันนิดเดียว ถ้าไม่มีลมเป่าเนี่ย ล้างยังไงก็ไม่สะอาด เครื่องก็เดินไม่เรียบ เผลอๆเครื่องไม่ติดเลย อันนี้คือทะลุแล้ว ใช่ไหมมันจะมีลมออกหรือไม่ก็ส่องกระแดดดูก็ได้ครับส่องกระแสงดู อีกหนึ่งจุดที่ผมมักจะทำความสะอาดนั่นก็คือในตำแหน่งของรู อันนี้ในกรณีที่เป็นคาบูถังบนนะครับ รูของเข็มน้ำมันเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ cotton bud แบบนี้นะครับ แหย่เข้าไปเลย แล้วก็ปั่นด้วยเติมน้ำมันเข้าไป เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีสิ่งสกปรกอุดอยู่ในนี้แล้วมันทำให้ ลูกยางดำๆที่อุดน้ำมันเนี่ยนะครับ ปิดน้ำมันได้ไม่สนิท แล้วน้ำมันมันก็จะท่วมแล้วก็จะไหลระบายออกตรงนี้ มาถึงงานสำคัญที่เราจะแก้ปัญหากันในวันนี้ อันดับแรกมาดูการทำงานของลูกเร่งตัวนี้ก่อนนะครับ เวลาที่เรากำคันเร่งเนี่ยนะครับ นะฮะมันจะเคลื่อนตัวแบบนี้ เห็นไหมกำคันเร่งมาก เข็มตัวนี้ก็จะถอนขึ้น ก็คือเดิมปกติเขาจะอยู่ในท่านี้นะครับ เข็มตัวนี้ก็จะเปิดน้ำมัน มากขึ้นมาผสมกับอากาศแล้วเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ คราวนี้ พอเราตัดสินใจที่ยังไม่เปลี่ยนนมหนูนะครับ เราก็จะมาดูที่ตัวนี้ปรับเข็มเร่ง และการทำงานของเข็มเร่งกับนมหนูเนี่ย เวลาประกอบแล้วมันจะอยู่กันอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ พอเราเร่งเครื่องปื๊ดเห็นไหมเข็มตัวนี้ก็จะมันจะมีความเรียว แบบนี้ พอเราถอนเร่งคันเร่งปุ๊บก็เหมือนถอนหลักเอาตัวนี้ออกน้ำมันก็จะไหลมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ซึ่งการที่น้ำมันหนาด้วยความที่รูของนมหนูเนี่ยอาจจะ หลวมนะครับ ก็จะแก้ปัญหาด้วยการเลื่อนเข็มตัวนี้ให้ลงมา1 step มาดูกันว่าเป็นยังไง วิธีถอดเข็มนะครับก็คือ เราต้องเนี่ยนะครับมันจะเป็นสลิงอยู่ตรงนี้เราต้องถอดสลิงออก เห็นไหมฮะ เราก็ดันลูกเร่งเข้าไปแล้วก็เอาสลิงออกตามร่องแล้วก็ปล่อยค่อยๆปล่อยช้าๆนะครับ ชึบนี่แบบนี้อ้วยเนี่ยแล้วมันก็จะดีดอย่างนี้ สิ่งที่เราจะเจอก็คือโอ้ยเกือบหาย นี่มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันจะมีแผ่นตรงนี้ กันอยู่ตรงนี้ นะครับกันเข็มมันเลื่อนขึ้นนะครับ ปึ๊บ แล้วก็นี่แหละ คราวนี้มาดูในรายละเอียดที่เราจะต้องดูกันนะครับ นี่คือ ที่บริเวณข้างบนเนี่ยนะครับ เขาจะมีปล้องในการล็อกแหวนตัวนี้นะครับอยู่ 3 จุด ตอนนี้ standard โรงงานคือเขาไว้ตรงกลาง สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะเลื่อน แหวนเกือกม้าตัวนี้นะครับ ขึ้นไปอยู่ขีดบนเพื่อให้เข็มลงต่ำกว่าเดิม เพื่อให้จ่ายน้ำมันน้อยลง นะครับ ส่วนในกรณีของใครที่น้ำมันบาง คุณก็ลองเลื่อนตัวนี้ให้มาอยู่ด้านล่างให้จ่ายน้ำมันมากขึ้น พอประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องเช็คก็คือดูว่าสปริงเนี่ยเขา กด เนี่ยอยู่ไหมนะครับ มันต้องห้ามเคลื่อนนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อย ก็อย่าลืมนะอ๋อลืมบอกเดี๋ยวเตือนกันไม่ทันอีก คือตอนขันเข้าเนี่ยถ้าคุณใช้สว่านไร้สายแบบนี้อย่าลืมปรับ torque มันด้วยนะครับ เพื่อป้องกันน็อตมันรูดนะครับ ตัวนี้มันได้ 21 ระดับ แต่เวลาประกอบงานชิ้นที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้ใช้แค่เบอร์ 5 ก็พอระดับ 5 ก็พอ แล้วก็ใช้สว่านแค่ความแรงของมอเตอร์แค่เบอร์ 1 ก็พอนะครับ เดี๋ยวน็อตจะเสีย ก็คือเช็ค ด้วยการเอาไขควงที่ขันมือมา test ความแน่นอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนตึงอยู่แล้วครับ ประกอบ ประกอบทุกอย่างเสร็จก็มาลองฟังเสียงกันนะครับ ก็คือถ้า น้ำมันกับอากาศเขาผสมกันได้ดีเนี่ย มันก็จะ ไม่มีกลั้วเข้าใจไหมครับ ไม่วอด ถ้าเร่งแล้ววอดวอดอย่างนี้แสดงว่าอากาศเยอะ ถ้าเร่งแล้วโปรมีเสียงแบบทึบๆหนาๆลูกรัวแสดงว่าน้ำมันหนา มาลองดูกัน เดินเบาได้สวย นี่ เรียบร้อยถือว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าใครที่ใช้งานไปนานๆเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แก้ด้วยการปรับเข็มก็ เรียบร้อยดี อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ถ้ารักถ้าชอบการติดตามกันไว้ <laughs> จะได้มีแรงทำคลิปเพิ่ม สวัสดี